ไปต่อกันที่คู่นี้นะคะคุณผู้ชมกับเจเจกฤษณภูมิแล้วก็ต้าเหนิงกัญญาวีนะคะที่ล่าสุดทั้งคู่เนี่ยพูดชัดเลยนะคะว่ายังไม่พร้อมแต่งเร็วๆนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะขอโฟกัสในเรื่องของงานก่อนค่ะ หลังจากที่ชิมลางงานในฐานะผู้บริหารมาได้สักพักนะคะคู่รักเจเจกฤษณภูมิและต้าเหนิงกัญญาวีก็โฟกัสกับงานอย่างหนักหน่วงจนเป็นเหมือนการวางรากฐานสร้างอนาคตร่วมกันทำเอาหลายคนลุ้นค่ะว่าความรัก7 ปีของทั้งคู่เนี่ยจะถึงขั้นแต่งงานเลยหรือเปล่าโดยเจเจและต้าเหนิงก็บอกว่ายังไม่รีบร้อนจะมีข่าวดีนะคะเพราะว่าก็ยังคงอยู่ในช่วงสร้างตัวทำงานเก็บเงินและที่สำคัญครอบครัวก็ไม่เคยกดดันเรื่องแต่งงานเลยสักนิดไปฟังเสียงทั้งคู่กันค่ะ
เราต่างคนต่างแบบโฟกัสงานตัวเองแล้วก็งานบริษัทเลยยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นครับแต่ว่าหมายถึงว่าทุกวันนี้เราพยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือ
ใช่
พอปีนี้เราอายุ 20 กลางๆมันเริ่มเข้าวัยผู้ใหญ่แบบจริงจังแล้วอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเราทั้งคู่อ่ะแบบเราไม่ได้เคยคุยกันเรื่องนี้นะแต่ว่าหมายถึงว่าจากที่เราเห็นกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราต่างคนต่างโฟกัสกับตรงหน้ามากกว่าแล้วก็พยายามทำให้มันแบบไปได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
จริงที่บ้านหนูไม่ค่อยกดดันอะไรเลยค่ะก็เลยแบบชิลมาก